ขอเสียงปรบมือให้กับพี่แดนเซอร์สุดหล่อนะครับ ขอบคุณครับ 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 ยังอย่าเพิ่งไปไหนยังไม่จบเพียงเท่านี้ วันนี้ครบรอบ17 ปี ผมมาร้อง17 เพลง อันนี้โหหรือกรี๊ดจ้ะ ขอดื่มน้ำสักครู่ ถือว่า เดี๋ยวก่อนขอพูดนิดหนึ่งคือผมเคยได้มาร่วมงานกับ Watsons แล้วนะคะคือ ตอนนั้นมาใน ยังเด็กๆอยู่เลย นะ ยังเด็กวัยละอ่อนอยู่เลยผมจำได้ผมใส่เสื้อสีส้มใช่แล้วมีผูกโบตรงนี้ด้วย ตอนนั้นมาในโอกาสแสดงความยินดีครบรอบ1 ล้าน member นะฮะก็วันนี้มาในโอกาสครบรอบ17 ปีก็เอาเป็นขออวยพรหน่อยแล้วกันครับผมก็ขออวยพรให้ทาง Watsons นะครับก็มีจากที่ล้าน member ก็เป็น10 ล้านหรือ100 ล้าน member นะจ๊ะ แล้วก็ขอให้ ปีที่17มีปีที่18 19 20ต่อไปบวกเลขศูนย์เข้าไปอีกหลายๆตัวจนพูดง่ายๆจนถึงลูกหลานเหลนๆของพวกเราเขาก็ยังอยู่ต่อไปเรื่อยๆนะครับ แต่ก่อนจะไปถึงปีที่19ปีที่18อย่าลืมผมนะครับ ขอบคุณครับ เอาเป็นว่าอวยพรกันเสร็จแล้ว ผมเลยเตรียมเพลงนี้มาร้องให้ทาง Watsons เขาด้วยแล้วก็ร้องให้พวกคุณแล้วก็อยากให้พวกคุณร้องให้ผมด้วยโอเคไหมครับ ช่วยกันร้องดังๆให้ฉันดูแลเธอ ก็เป็นคนธรรมดาไม่พิเศษ ก็เป็นคนที่เดินดินอย่างคนทั่วไปไม่ได้ดี เกินกว่าคนไหน มีแค่ใจดวงเดียวให้เธอ ก็เป็นเพียงคนคนหนึ่งไม่เดินเลย แต่บังเอิญมาเจอเธอ ก็ไม รู้ทำไมยิ่งใกล้กัน ก็ยิ่งหวั่นไหว ใจเธอดูสักครั้ง หากบังเอิญถ้าเธอ ต้องการใคร หากวันใดที่เธอ นั้นอ่อนแอ ให้ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัว เธอไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคยจะดูแลอย่างดี หากว่าเธอ ไม่แน่ใจ ก็ปล่อยให้มันเป็นไป ให้ตัวฉันได้พิสูจน์ว่ารักเธอ มาสักแค่ไหน โปรดไว้ใจฉันดูสักครั้ง หากบังเอิญถ้าเธอ ต้องการใคร หากวันใดที่เธอ นั้นอ่อนแอ ให้ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัว เธอไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคยจะดูแลอย่างดี ขอดูแลด้วยนะจ๊ะ แล้วผมขอดูแลปีที่18ของเขาด้วยนะ ให้ฉันดูแลเธอเสียงดังหน่อยเร็ว ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัว เธอไม่ไปไหน เธอไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคย รักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัวเธอไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคยจะดูแลอย่างดี
สวัสดีครับ